อะไรจานโอ้
เนี่ย
หอมเลยวะเอากินเลยโอ้ยมือสังงานแม่พูดนะพูดนะโอ้โอ้ยหิวแล้วบัดนี้โอ้ยอ่าไหน
อันนี้มันร้อนนะครับเนี่ย
ทำไมมันช่างแจ๋วขนาดนี้จานใกล้กินยังก็ไม่ได้ <laughs> กินไม่ได้บ่ค่าข้อบ่เพื่อน
ที่ได้
แสบข้อบ่โอ้ยก็มาถือคือเถอะเนาะบัดนี้ยางมาทางไหนเนาะบ่ได้คนถือหมูก็มีบัดนี้
เทพน้ำเนี่ย
เอาเอายางพุ่นเลยยางพุ่นเลยจาน
หลบหลบ
พุ่นเลยโอ้ยหมูก็มีพุ่นน่ะ บังเทพบังเทพนี่ก่อน
อยู่ใกล้ๆนี่
บังเทพบังเทพบังเทพนี่ก่อน โอ้ยเทพสามตาตัวนี้แม่
แม่นอยู่ในน้ำนี่นี่
เทพสามตาตัวนี้เทพเออหลังตัวนี้ปืด ปืดปุ่นน่ะแนวหันหมู อืม เห็นตัวเสียงไปกินเลยว่าจี อ่า โอ้เนี่ยหมู
อยู่ในน้ำหมดนี่นี่
เทพสามตาเทพสามตาปุ่นน่ะปืดเทพสามตาถืออันนี้คือมันคือเทพสามตานั้นเงินอันนี้ใช่เนาะมานี่ปุ่นน่ะ
บ่แม่นเด้ ทำอยู่ในน้ำหมดนี่เนี่ย
ปืด
พุ่มพุ่มพุ่มสมุทรนี่น่ะ
เอาแซงหมูแซงหมูก่อน
พุ่มสมุทรนี่
เนี่ย
หอมเลยวะเอากินเลย
สุดยอดเลยวะ
หมดแล้ว
ไม่ใช่ไงวะ
เอ้ยปุ่นน่ะ
โอ้ยสุดปุกเลย
อ้าว
เทียบกันนี่นี่
โอ้ พ่อข้าไม่เองเนาะ โอ้ยมือสังงานแม่พูดนะ พูดนะโอ้ยอยากให้จ่าแจ็คเอาไปหั่นหมูตั้งมือเด้
ไป
เพื่อนเนี่ย มาแล้ว
อืมหมอ
โอ้
อ๋อในติดคนนี้นี่
โอ้ยโรยแล้วครับโรยแล้วจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้ เออ บอกขอขายักมันดอกหนึ่งสิเสียไปดอก มักมองได้มักมองได้ในจุดนี่ มักขาโอ้ลุงมองแซ่บอีกเสว่ะ โอ้ปุ่น โอ้มันธรรมดาตัวนี่แม่ โอ้ยหิวแล้วบัดนี้โอ้ยอย่าบอกว่าไม่กินบัดนี้ กินเลยกินเลยกินเลย โอ้ยเป็นอย่างนัวบัดนี้เนาะโอ้ยเนาะ หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว หอมหอมยังว่าโอ้ยมึงเอาใส่นี่มาทานโอ้ เออโอ้ยปุ่นอ่ะเออเออเออเกาอีหลีวะ โอ้ อ่าเด้
อันนี้วันร้อนนะครับเนี่ย
อ่าแต่ถือรางวัลที่หนึ่ง
ร้อนที่มาหมู่บ้านดีครับผมอยากจะบอกอยู่ครับ
อ่า
ว่าเห็นดีกับหมู่บ้านหลาย
อย่าดีก็หมู่บ้านไหล
อยากกระทืบตีนจักอีกจักสามเทียอยากหู
อ่ากินควันกินควันจะเบ้า
น้ำท่วมก็
น่ากินควันมันฉลองสุดยอดปะ
สุดยอด
เกินคนนะกินควันกินควัน โบ้ยของ แจกหมูหันครับแจกหมูหันเด้อบ้านหมุนมาเด้อหมูเจ้าอยากกินแซ่บๆสั่งได้ครับ
ว่าไปนี่สิ
เอาแล้ววันนี้ครับเอาแล้วเอาแล้ว สุดแล้วเพื่อนจับมันนี่จับเลยตัวจับเลยวันนี้เทพสามตา
ไป
บุย
ไปทางอ้าวเออ
เอาแล้ววันนี้ โอ้ โอ้ยอย่ามาแอกตัวมันสิน้ำม้วนเดี๋ยวไปตั้งกวนตั้งพี่เล่
ไทย
มันสิม้วนใจมือเอามาว่างไปก่อนโอ้ยเอาแล้ววันนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีดอันมันแหลมว่างคุณเลยว่างคุณแม่
โอ้ยอันนี้ก็บอกออกให้นี่
เออ
เดี๋ยวข้างไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
มันก็บอกออก
โอ้ยเสียสิได้กินนี่ยากครับเนาะ
มันได้ขายขาย ราคาลังตัวที่ทองแก้วไหม
อืม
ปกติมือละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น
เอาอันอันนึงมึงไปซื้อมือเลยตั้งตัวเขาเจ้าใคร
โอ้ยตัวเดียวกินเอาเบิด
อาจารย์อู้ นี่ครับถ้าจะอันนี้คือมาย่างกันเองถ้าย่างเสียแก๊กหมูหันนะครับผมอยู่บ้านไหนก็เฮ้ย
มันยังวะ
ไอ้บ้านโตนะแม่ที่ว่าขายสุมือไหม
มันโน่น โน่นสุราน
บ้านโน้นสำราญนะครับเด้อไปได้ของแก๊กหมูหันเด้อขายสุมือครับ ผู้สาวนมเมียขาวๆ แจ็คไฮฟรี่ครับอาจจะมีส่วนลด ใครอยู่เมีย เมียว่าอยู่แต่หันหลัง ว่าหยอกกันซื้อเด้อ เอาเอาสากสากให้สาก โอ้ยแจกหมูหันนี่ครับ ตอนเลียดบ่บ่น่ะ
แม่อะไรยังมันหมด
ท่านสุกตัวนี้ไหมเอาตามมองมันสุกกันข้างล่างก็ได้เฮ้ย
ข้างล่าง
ทำไมมันช่างแจ๋วขนาดนี้จานใกล้กินยังก็ไม่ได้ กินไม่ได้บ่ค่าข้อบ่เพื่อน
ที่ได้
แสบข้อบ่ แสดงว่าของไม่ดีมั้ง โอ้หันมันสิเนาะ นี่คนนะเมื่อเจียบ คนละตอนกับแจ๋วแล้ว โอ้ น
ทางเนาะ
ี่
ไปทางครับ
เอาเอาไปทางผมทางผมเอาผมก็บน
เดี๋ยวเอาเข้าไป เอาไปเอาไปตั้งใส่
อันอันนี้เดี๋ยวจะซับไปคุณครู่คุณครู่เนี่ยอันนี้อันนี้ไปผู้เฒ่าเลย
บ่นี่นี่แซ่บ
อันนี้แซ่บเว้ย เสียเจียวอันไปคุณครู่พุ่นละเจียวอัน
อันนี้ทับทับทับมะนาวมาด้วย
หางหาง
หางพ่อผมอยากซื้อหาง
พอครับก็พอผมกินครับ
ไอ้พ่อ
โอ้ยอมรับอยู่ว่าเป็นหยังดอกอาจารย์มัน
เออ
ผมเอามาย่างผมเอามา
ขี้คัน
อื
ย่าง
ม โอ้นวลนวลนวล เออ โอ้ สับเลยวันนี้โอ้ วันฉลองกันแม่นถึกรางวัลที่หนึ่งสิซื้อที่แถวนี้เสี่ยวสองคนเนี่ยมาย่างหมูเลย
ใบเดียวเที่ยวได้ผมบอกแล้ว
พูดเลียวเออ
ประกันชีวิตเลย
เจ้าอันเป็นไงผ่านบ่
เอาตัวเอาสุกๆเอาสุกๆไปให้แม่เนี่ย
ผ่านผ่านแซ่บแซ่บแซ่บ
บ่สุกแล้วผ่านบ่
ผ่าน
ยกมือเนี่ยเป็นไงแซ่บบ่แม่
แซ่บ
แซ่บ
โอ้ถ่ายกินบักโดดไปที
แซ่บเออ
สมการรอควายอยู่แซ่บหลาย
ว่าจ่าไปตามตามแม่ล้านมาไหม
ตัวที่สอง
เออเออ
เหยียบทานเอ้ากระถาใส่ เอากระถามา ป่านหางป่านหางมันมันรู้มังแซ่บ เอ้ยหมดเลย พริกเด้อเดี๋ยวจะไปไปขับเรือเลยก่อนเด้อพริกเด้อ พริกไงเนี่ย
กินไปกัน
เอาลุยเอาลุยเป็ดไก่ อืม